สวัสดีค่ะ หนูเป็นเด็กขี้อาย ซึ่งหนูชื่อว่าเฟย่าค่ะ ซึ่งความขี้อายของหนูทำให้หนูไม่มีเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยนี่แกวันนี้ไปเที่ยวผับกันป่ะ เอาดิ เอาดิ
นายนี่มันหล่อชะมัดเลย
แน่นอนอยู่แล้วครับว่าผมหล่อ
เฮ้ยเฮ้ยนี่นายเต้นท่าอะไรของนายเนี่ย
วายวายยายคนไม่มีเพื่อน ไม่มีเพื่อนแล้วมันทำไมหรอจินต้า เออ ก็ไม่ทำไมหรอก แต่ว่ามันขัดตาขัดใจ มาเข้าแก๊งฉันไหมล่ะ ไม่มีวันอะจินต้า จะทำยังไงฉันก็ไม่เข้าแก๊งเธอ อ๋อเหรอ นี่เธอพูดมากชะมัดเลย ทำไมทำไม ฉันจะพูดมันก็เรื่องของฉันป่ะ สิทธิส่วนตัวของฉันนี่นา นี่เฟย่า ฉันจะบอกอะไรให้เธอฟังนะ ชมรมนาฏศิลป์เข้ายากมาก ซึ่งกำลังรับสมัครอีกหนึ่งคน ถ้าเธอเข้าได้ ฉันจะบอกให้ทุกคนเลิกล้อเธอ อย่างเธอคงเข้าไม่ได้สินะ ไปเข้าดีไหมอ่ะ มีแต่คนล้อเรา ถ้างั้นก็ลองไปสมัครดูดีกว่า เผื่อจะเข้าได้ แต่ถ้าไม่ได้ล่ะ แต่ก็เอาเถอะ ไม่ลองไม่รู้สินะ ลองดูสักตั้ง นี่ คนลงสมัครเยอะชะมัดเลย จะเข้าได้มั้ยเนี่ย สวัสดีค่ะ หนูชื่อเฟย่าค่ะ
อ๋อ สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออิงอิงนะ พี่เป็นหัวหน้าชมรมนี้
อ๋อ สวัสดีค่ะ พี่อิงอิง
เอาละค่ะน้อง ถ้าอย่างนั้นก็เริ่มการแสดงได้เลยนะคะ
ค่ะพี่
อ๋อ ลืมบอกไปเลยค่ะน้อง ชมรมนี้เข้ายากนะคะ
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะพี่ หนูแค่มาลองดู เอ๊ะ มีชื่อเราด้วยนี่นา นี่ จินต้า ในบอร์ดมันมีชื่อฉันแล้วนะ เธอจะบอกให้คนอื่นเลิกล้อฉันได้หรือยัง นี่ฉันอุตส่าห์ทุ่มเทไปเข้าชมรมนาฏศิลป์เลยนะเนี่ย นี่เธอไม่รู้หรอว่าฉันหลอกเธอ แล้วทำไมฉันจะต้องบอกให้คนอื่นเลิกล้อเธอด้วยล่ะ ยายเฟย่า นี่มึงจะตบกูทำไม อีเฟย่า ฮะ ก็แกโกหก ฉันจะตบแก มันมีปัญหาหรือไงล่ะ แกไม่ทำตามที่ฉันพูด ฉันจะตบแกมันก็ไม่แปลกหรอกจ้ะ เอ้า อะไรของมันวะ คือขอโทษที่มาเข้าชมรมช้านะคะพี่ๆ
ไม่เป็นไรจ้ะน้องเฟย่า
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาให้แนะนำตัวให้น้องเฟย่าได้รู้จักกันนะคะ เนื่องด้วยน้องเฟย่าเพิ่งเข้ามาใหม่ น่าจะไม่รู้จักชื่อทุกคน และระดับชั้นของทุกคน
สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆน่าจะรู้จักกันอยู่แล้ว หนูชื่อเฟย่าค่ะ อยู่ห้องม สี่ทับแปดค่ะ
สวัสดีค่ะน้องๆทุกคน พี่ชื่อกอย่าอยู่ม ห้าทับสามค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ทั้งพี่ๆน้องๆและเพื่อนๆ หนูชื่อไอด้า อยู่ม สี่ทับห้าค่ะ
ก็ว่าอยู่ทำไมหน้าคุ้นๆ สวัสดีค่ะ หนูชื่อมินนี่ค่ะ อยู่ม สามทับห้าค่ะ หนูเป็นเด็กที่สุดในชมรมเลยค่ะ
อ่านี่ทุกคน มินนี่เป็นรุ่นน้องที่สุดในชมรมนะคะ เดี๋ยวพี่จะให้มินนี่รำให้ดู เนื่องด้วยมินนี่เนี่ยเป็นคนที่รำสวยที่สุดในชมรมเลยค่ะ ถึงจะเป็นเด็กที่สุดในชมรมก็เถอะ อ่ะนี่มินนี่รำให้พี่ๆเขาดูหน่อยสิ พี่ๆเขาน่าจะอยากเห็น
ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะที่ชม หนูพยายามทำสุดความสามารถของหนูแล้วค่ะ พี่ๆ
เอาล่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาซ้อมกันดีกว่า ใกล้งานโรงเรียนแล้ว
โอเคครับ ฮัลโหล test test สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้โรงเรียนเรามีงานโรงเรียนนะครับนักเรียนทุกคน เดี๋ยวเรามาเริ่มรับชมการแสดงกันเลย ซึ่งวันนี้มีการแสดงทั้งหมดสามรายการครับนักเรียน
I can't think nothing better than spending my day with you. My life's sunny and better.
The night was quiet, the stars were bright. Your love.
นี่พวกเธอมีอะไรกับฉันเหรอ คือพรุ่งนี้เธอมาหาฉันที่สะพานแดงหน่อยสิ ตอนเย็นนะ อ๋อได้สิ แต่ว่าฉันขอชวนเพื่อนของฉันไปด้วยได้หรือเปล่า อ๋องั้นก็ได้ เดี๋ยวค่อยสลัดให้หลุดไปละกัน ฮะ เธอว่าไงนะ ไม่มีอะไรหรอก นี่ทุกคนวันนี้ตอนเย็นไปสะพานแดงกับฉันหน่อยได้หรือเปล่าอ่ะ ฉันไม่ค่อยอยากไปคนเดียว พอดีเพื่อนในห้องฉันชวนไปน่ะ
อ๋อได้สิไม่มีปัญหาเลย ใช่ใช่ฉันไปด้วยนะ
เออฉันไปด้วย
ได้เลย